บนพื้นที่สูงของไทย เป็นที่อยู่อาศัยของชนเผ่าต่างๆมาหลายชั่วคน จนวันหนึ่ง รัฐบาลได้ประกาศให้พื้นที่สูงบางแห่งเป็นเขตป่าสงวนและเขตป่าอนุรักษ์ ส่งผลให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประชาชน ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่มาก่อนกับหน่วยงานของรัฐ โดยเฉพาะปัญหาพื้นที่ทำกินและการบุกรุกพื้นที่ป่า ชุมชนศรีคีรีรักษ์เป็นชุมชนหนึ่งในอดีตได้เกิดความขัดแย้งดังกล่าวข้างต้น ทว่าในปัจจุบัน ชุมชนศรีคีรีรักษ์คือชุมชนที่ได้รับรางวัลเลิศรัฐ ประเภทสัมฤทธิ์ผล ประชาชนมีส่วนร่วม ระดับดี จากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ อะไรที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ขึ้น เรามารู้จักชุมชนนี้กันค่ะ ชุมชนบนพื้นที่สูง มักเป็นจำเลยของสังคม บุกรุกทำลายป่า เผาป่า ส่งผลให้เกิดปัญหาหมอกควัน ที่กลายเป็นปัญหาใหญ่ในระดับประเทศ ภูมิภาค และในระดับโลก ได้รับการประณามว่าไม่มีจิตสำนึก แต่หากมองกันให้ถึงแก่นของปัญหาด้วยความเป็นธรรมแล้ว จะเห็นว่าสาเหตุที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องที่พวกเขาไม่มีจิตสำนึก แต่เป็นเพราะพวกเขาไม่มีจะกิน ไม่มีความรู้ที่จะหารายได้จากการทำอาชีพอื่น ที่ไม่ต้องบุกรุกทำลายป่า พวกเขาต้องต่อสู้เพื่อหารายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัว สวพส.มีความเชื่อว่า ถ้าพวกเขามีทางเลือกที่ดีกว่า พวกเขาจะไม่บุกรุกทำลายป่า เผาป่าแน่นอน เพราะเขาเกิดและเติบโตมาในป่า บ้านเขาอยู่กับป่า ทำไมพวกเขาจะไม่รักป่า และนี่คือพื้นที่ตัวอย่างที่ส่งเสริมให้คนอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงผาผึ้งศรีคีรีรักษ์ อำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก บ้านศรีคีรีรักษ์เป็นจำเลยของสังคม 3 เรื่อง 1. เรื่องยาเสพติด 2. เรื่องแรงงานข้ามชาติ และ 3. การบุกรุกทำลายป่า 2 เรื่องแรก คนกระทำไม่ใช่บ้านเรา แต่เนื่องจากพื้นที่บ้านเราติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน จึงเป็นทางผ่านของการขนส่งทั้งยาเสพติดและแรงงานต่างด้าว แต่เรื่องที่ 3 การบุกรุกป่า เรายอมรับ แต่ไม่ใช่เพราะเราไม่รักป่า เรารักป่า เพราะป่าคือบ้านของเรา แต่เราต้องบุกรุกพื้นที่ป่า เพราะเราต้องขยายที่ทำกินเพื่อให้มีรายได้เพียงพอมาเลี้ยงครอบครัว
ความเดิมหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่ทำการเกษตร มีการปลูกข้าวโพด ทีนี้การปลูกข้าวโพดของเขาเนี่ยก็ไปมีการขยายพื้นที่ ซึ่งในพื้นที่ตั้งของหมู่บ้านเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านะฮะก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกัน เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานละ สถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูงเนี่ย เราเองได้มีโอกาสเข้าไปทำงานไปปฏิบัติภารกิจของที่ศรีคีรีรักษ์เนี่ยเขาขาดความรู้ เขาต้องการอาชีพทางเลือก เขาต้องการที่จะให้ ตัวเขาครอบครัวเขามีรายได้ที่เพิ่มขึ้น สิ่งหนึ่งที่เราเข้าไป เริ่มก่อนก็คือการพูดคุยกับผู้นำชุมชน รวมถึงผู้นำ ส่วนราชการ
ชาวบ้านศรีคีรีรักษ์นะครับเป็นชุมชนที่อยู่ใจกลางอุทยานก็อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่เนี่ยมานานละจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรทำให้ปัญหาเรื่องการใช้พื้นที่เนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับแต่ก่อนเดิมเนี่ยเราก็มีปัญหากระทบกระทั่งกันอยู่บ้างนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ทำกินของราษฎรเนี่ยมีอย่างจำกัดนะครับแต่เนื่องจากว่าประชากรเพิ่มขึ้นความต้องการพื้นที่ในการทำกินเพื่อเพิ่มรายได้เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นจนกระทั่งมีสวพสเข้ามาทำงานร่วมกับอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านะครับเข้าบูรณาการร่วมกันทำงานนะครับมีการประชุมหารือก็วางแนวทางกรอบการทำงานร่วมกันนะครับ
เมื่อก่อนนี่ปลูกข้าวโพดแล้วก็มันสำปะหลังครับ40 ไร่ได้ 50,000 ต้นทุนมันสูงครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องเมล็ดพันธุ์ เราอาศัยซื้อจากเขาหมดก็คือเราไม่มีแหล่งองค์ความรู้นะเราก็คือเราไม่มีทางเลือกอ่ะคือต้องทำอ่ะ พอสถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูงเข้ามาทำงานในพื้นที่เนี่ยคือ มีพืชหลากหลายให้เราเลือกเราได้ ความรู้จากสถาบัน เราสามารถปรับเปลี่ยนการปลูกพืชระยะสั้นแล้วก็ได้เงินเร็วมีรายได้เร็วนะครับ
ทีนี้พอเราเข้าไปได้ไปมีโอกาสได้พูดคุยกับ ผู้นำในแต่ละบทบาทเนี่ยเราก็เห็นว่าหมู่บ้านศรีคีรีรักษ์เนี่ยก็ปลูกข้าวโพดจริงๆนะฮะมีการบุกรุกป่าจริง แต่เราเองก็ตอบไม่ได้ว่า พื้นที่ปลูกข้าวโพดของเขาเนี่ย มันกี่ไร่เขามีรายได้เพียงพอหรือไม่เพียงพอ นะฮะ ซึ่งสถาบันเองเนี่ยเราก็มีเครื่องมือหนึ่งที่เราเอาไว้ช่วยในการที่จะ สำรวจข้อมูลเนี่ยเพื่อที่จะเอามาวิเคราะห์เราเรียกเครื่องมือนี้ว่าการสำรวจฐานข้อมูลรายแปลง นะฮะเหตุผลที่ต้องสำรวจฐานข้อมูลรายแปลงเนี่ยก็เพราะว่า เราเองก็ไม่รู้ว่าอะไรคือพื้นที่เกษตรอะไรคือพื้นที่ป่า หลังจากสำรวจฐานข้อมูลรายแปลงมาแล้วเนี่ย ก็พบว่า หมู่บ้านศรีคีรีรักษ์เนี่ยมีพื้นที่ขอบเขตของหมู่บ้านเนี่ยทั้งสิ้นอยู่ 6,000 กว่าไร่พื้นที่ทำการเกษตรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าไร่ 2,000 กว่าไร่เนี่ยปลูกข้าวโพดณปีที่เราไปสำรวจ รองลงมาก็เป็นมันสำปะหลัง รองลงมาก็เป็นไม้ผลแล้วก็พืชผัก ที่อยู่อาศัยประมาณ100 กว่าไร่นะฮะแล้วก็เป็นพื้นที่ป่า เราเองก็ มีนโยบายชัดเจนว่าเราจะไม่ส่งเสริมให้เขาไปบุกรุกป่านะฮะฉะนั้นฐานข้อมูลรายแปลงเนี่ยก็เป็นประโยชน์กับการทำงานของอุทยานในการที่จะเอาไปเทียบ shapefile เพื่อพิสูจน์สิทธิ์ถ้าถามว่าฐานข้อมูลรายแปลง เองเนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญ เพราะหลังจากที่เราได้ข้อมูลพวกนี้มาปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีการมาพูดคุยกับชาวบ้านเพื่อทำความเข้าใจร่วมกัน ในเชิงวิชาการเนี่ยเรามองในงานพัฒนาในเชิงของการบริหารเนี่ยมันก็เป็นข้อตกลงเป็นเงื่อนไขให้ชุมชนเนี่ย มีกติกาในการที่จะไม่ไปบุกรุกหรือขยายพื้นที่เพิ่มเรามีองค์ความรู้ ในการแก้ไขปัญหานะฮะอันดับที่2เนี่ยเราทำงานบนฐานข้อมูล เราใช้ข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วก็เอาความรู้มาแก้ไขปัญหานะฮะสองส่วนเนี่ยก็จะเป็นจุดแข็งของสถาบันในพื้นที่ของศรีคีรีรักษ์เนี่ยพอเรารู้ว่าที่นี่ปลูกข้าวโพดเยอะ คำถามคือแล้วเราจะปลูกอะไรเพื่อไปทดแทนข้าวโพด โดยกรอบความคิดเราก็คือการทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่ใช้พื้นที่น้อยแต่ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นช่วงแรกๆในปี 60 ถึง 61 เนี่ยเราก็เลือกพืชเสาวรสเข้าไปปลูกส่งเสริมที่ศรีคีรีรักษ์เหตุผลก็เนื่องจากว่า มันทนต่อการขนส่ง 2 มูลค่าของเสาวรสเนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะ 3 เราใช้พื้นที่ไม่มาก แต่ได้ผลตอบแทนสูง ปีแรกเนี่ยมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย ไม่กี่ราย นะฮะแต่ไอความไม่กี่รายเนี่ย บางรายที่เข้าร่วมเนี่ยก็มีผลผลิตที่มีคุณภาพ และทำรายได้ได้ต่อ1ไร่เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ 200,000 บาท ต่อ1คนนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นข้อมูลทำให้เราเนี่ยเอากลับไปคุยกับ ชาวบ้านได้ว่า ถ้าจะปลูกข้าวโพดให้ได้เงิน 200,000 เนี่ยต้องปลูกกี่ไร่ ถ้าเทียบกับการปลูกเสาวรส หรือแม้แต่พืชชนิดอื่นอย่างเช่นพืชผักในโรงเรือน พืชผักนอกโรงเรือน หรือปศุสัตว์ทั้งหมดเนี่ยเป็นองค์ความรู้ที่สะสมในโครงการหลวงมาเป็น 53 ปีละองค์ความรู้นี้ควบคู่กับการจัดการที่เป็นระบบเพราะเราไม่ได้คิดว่าเราจะส่งเสริมอย่างเดียวเรามองเรื่องการตลาดควบคู่กับการผลิต ตรงนี้เองก็จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดการรวมกลุ่ม ในการที่จะเข้ามามีบทบาทในการบริหารจัดการผลผลิต ควบคู่กับการต่อรองกับตลาดปลายทาง
จากที่ทำสับปะรดที่ผ่านมาก็1ไร่ก็ เราได้ 100,000 บาท มีรายได้มากกว่าการทำข้าวโพด 40 ไร่ครับก็ตอบโจทย์ได้ว่า เราไม่จำเป็นต้องไปทำเยอะลดพื้นที่กันทำกิน เราก็จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับพื้นที่ต้นน้ำของเราเพื่อให้มีน้ำให้กับเราใช้แล้วก็คน ข้างล่างในเมืองใช้ครับ เจ้าหน้าที่ที่มาอยู่ประจำก็อย่างเช่นอาจารย์สุรเชษฐ์ระวังนะมาช่วยดูแลในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพแล้วก็ช่วยชาวบ้านเราก็มาอยู่มากินมานอนด้วยกันนี่นะครับ
ปัจจุบันครับชาวบ้านก็มีอาชีพที่หลากหลายมากขึ้น โดยดั้งเดิมเขาปลูกแต่ข้าวโพดนะครับ หลังจากสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงได้เข้ามาทำงาน ก็จะเห็นได้ว่าเรามีการส่งเสริมพืชทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้น ก็จะเช่นการปลูกเสาวรส อะโวคาโด มะม่วง รวมถึงการปลูกผักในโรงเรือนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะใช้ พื้นที่ที่น้อยลง นะครับ สร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้น ลดการใช้สารเคมี และการปลูกพืชที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พอได้มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ การปลูกพืชต่างๆนะฮะ เกษตรกรก็หันมาช่วยกันอนุรักษ์ พื้นที่ป่าพื้นที่ต้นน้ำเพื่อที่อนุรักษ์แหล่งต้นน้ำไว้สำหรับในการทำการเกษตร และมีแหล่งน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี ในฐานะคนต้นน้ำชาวบ้านจึงมีเป้าหมายปลูกป่าร่วมกัน ภายใต้แนวคิดน้ำแลกป่า
สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อจำกัด ในการปรับระบบเกษตรของพื้นที่ที่ศรีคีรีรักษ์ก็คือ การจัดหาแหล่งน้ำมาเพื่อการผลิต ทางโครงการเองก็ร่วมกับหน่วยงานที่อยู่ภายใต้แผนแม่บทที่เป็นคณะทำงานระดับอำเภอกับจังหวัดเนี่ยก็หารือกันว่าเราจะ พัฒนาแหล่งน้ำที่จำเป็นให้กับชาวบ้านที่นี่ยังไง เราอยากจะให้เขา มีส่วนร่วมในการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ก็เลยกลายเป็น เงื่อนไขร่วมกับชาวบ้านว่าไม่มีของฟรีในโลกต้องพูดอธิบายอย่างนี้กัน ฉะนั้นสิ่งที่อุทยานจะได้ก็คือพื้นที่สีเขียว ชาวบ้านเองก็จะมีปัจจัยขั้นพื้นฐานก็คือแหล่งน้ำเพื่อเอามาประกอบอาชีพ ก็เลยเกิดเป็นโครงการปลูกไม้แนวกันชน หรือที่เราเรียกกันว่าแนว buffer zone ถามว่าชาวบ้านเองเนี่ยพอเข้าใจเจตนาเราเข้าใจเจตนาของกรมอุทยานแล้วเนี่ย ก็มีชาวบ้านอยู่ทั้งหมด 59 ครัวเรือนเนี่ย ร่วมกิจกรรมโครงการนี้ในครั้งแรก
Buffer zone จะมีระยะห่างจากพื้นที่ป่าเข้ามาในพื้นที่ทำกิน 50 เมตร ซึ่งประกอบไปด้วย ไม้สัญลักษณ์ ไม้ท้องถิ่น ไม้ฟุกแบง และไม้ผล
เอาไอ้50 เมตรเนี่ยที่ล่นเข้ามาในพื้นที่เกษตรของชาวบ้านเนี่ยเอามาต่อกันเนี่ยก็พบว่ามีพื้นที่ที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวเนี่ยรวมทั้งสิ้น 1,128 ไร่ จะเห็นว่าฐานข้อมูลรายแปลงครั้งแรก 4,000 กว่าไร่ แหล่งน้ำที่เราไปสำรวจแล้วเราประเมินเนี่ย มันจะบริการพื้นที่อยู่ประมาณ 2,000 ไร่ นะแล้วเราก็ได้เพิ่มพื้นที่ป่าอีก 1,128 ไร่
ชาวบ้านที่เขาสละพื้นที่มาเขาก็จะมีสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตรงนี้ ในนอกจากที่จะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน ก็ยังจะเป็นการสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศชาติด้วยครับ
ปัจจุบันนะครับราษฎรในพื้นที่เนี่ยมีรายได้แล้วก็มีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น การใช้ประโยชน์ในพื้นที่ลดน้อยลง จนกระทั่งนะครับมีความสมัครใจนะครับคืนพื้นที่ป่าเนี่ยพันกว่าไร่ให้กลับฟื้นฟูมาเป็นสภาพป่า ซึ่งมันเป็นแหล่งต้นน้ำของพวกเขาเองเนี่ยซึ่งผมเชื่อได้ว่านะครับในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ในประเทศไทยเนี่ยการคืนพื้นที่ป่าจำนวนพันกว่าไร่เนี่ยคงจะยังไม่น่าเกิดที่ใดมาก่อนในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ในประเทศไทย หรืออาจจะเป็นแห่งเดียวในโลกเลยก็ได้
ปัจจัยความสำเร็จของบ้านศรีคีรีรักษ์ที่สำคัญคงเป็นเรื่องของความเข้าใจ เข้าถึง และการใช้องค์ความรู้มาพัฒนาเพื่อสู้กับปัญหา รวมทั้งได้รับความร่วมมือจากผู้นำและชุมชนที่เห็นปัญหาของพื้นที่ร่วมกัน มีความสามัคคี เสียสละ ให้ความร่วมมือในการเข้าร่วม เรียนรู้เพื่อปรับเปลี่ยนวิถีการประกอบอาชีพ จากเดิมที่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ของประเทศ เป็นการปลูกพืชที่เหมาะกับพื้นที่และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม